มื้อนี้มาเฮ็ดแนวกินครับ ต้ม ปากหนามหางวัว ปากหนามหางวัว ใส่แล้วก็มี นี่
ข่อยย่านตัวเองเป็นปอบข่อยชอบกินดิบหลายหลายเป็ดไก่ย่างอยู่หลายหลายอยากไปกินโลดเป็นหยังกินลาบเลือดแดงสดๆกินหมดเป็นกาละมังของดิบข่อยชอบกินจังเห็นหยังอยากกินไปหมดคิดอยากกินนกกินหนูกินงูกินกบกินเขียดกินดิบบ่เคยขี้เดียดรังเกียจแต่ของบ่สดอยากกินงัวน้อยเป็นๆคิดเห็นแต่ตับสดๆเว้าหลายก็สิว่าข่อยโพดอยากสด
จิ้มซีฟู้ด
แต่เลือด แดงแดง เว้ามาน้ำลายมันไหลอยากใส่อยากตับหวานหวานค่ำคืนต้องออกจากบ้านคอยค้านยับตะเว้นเบิดแสงไปหากินปลาซิ่วขอนปลาสอนอยากกินแห้งแห้งกุ้งหอยกระบอแสลงบ่แกง จับมา
อันอันซุ่มไปซื้อเนื้อเด้ออย่าไปสูบยาใกล้ได
กิน โลด
มันสิเป็นหยังล่ะ
เนื้อมันสีสุก
ห่วย
ข่อยย่านโตเองเป็นปอบไปจอบหากินบ่เศร้ายามแลงเบิดคืนหอดเศร้าแมงเงาก็แม่นของโปรดขี่โกโพหน้าออกมาปอมกาแลนมากินโลดขี่เกียมจับกินสดสด กินหมด
เฮ้ยพ่อมันกิน
สวัสดีครับพี่น้องปองปายมื้อนี้ โดนๆมาทีหนึ่งครับ ช่องไอ้ เทนห้าหนึ่งแปด Channel นะครับมื้อนี้มากิน หนังหมูแล้วก็มี
หนังวัว
เออหนังงัวหนังงัวขออภัยครับ หนังงัวแล้วก็อันนี้หาง แล้วก็มีปากหนามครับปากหนาม ปากหนามมีผักซ้ำนี่แหละครับมื้อนี้โดนทีหนึ่งก็มี ตำพริกสดครับ ตำพริกสด แม่บ้านครับกำลังหั่น กำลังหั่นกำลังหั่นครับแม่บ้านกำลังหั่น มาหั่นไปน้ำกินไปน้ำพี่น้อง เออ
เดี๋ยวมากินน้ำเนี่ย
<laughs> มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันครับเช้าๆฝนตกโปรยๆอ่าฝนตกโปรยปลาย อืม ผักก็มี นี่ครับพริกหน่วย กระเทียมหอม นี่ครับ แล้วก็ข่า หาเก็บผักบ่ได้ครับฝนตก มา จวดจักหน่อย ซึ่งมันเถาะอันใหญ่เลย อันใหญ่เลยมันเอาปากน้ำก่อน
ให้เจ้าของมัก กรุบกรุบ เจ้ามันบ่มักเปื่อย
อืม
กรุบบ่ พอดีบ่
พอดี เอาหนังบ่ ก่อน
กินได้ท้องอืด
อันนี้นะเป็นส่วนดังมันปะ
บ่แม่น ติหาง
ฮะ
หาง
หางมัน
อืม
กกหาง อืม
แม่น กกหาง มันสิเฮ็ดซุปให้กิน อืม ล้างไปเลยเขา
อืม อืม
พ่อทับพี่อยู่ใส่
อืม
มา
อืม ถ้าเขากินน้ำได้กันเลยจ้ะ
เออ เดี๋ยวต้องต้มมันเปื่อยจังหน่อยก่อนมันเปื่อย
อืม
เฮ็ดน้ำซุป
ชาลวก
ถ้าเขาไม่ได้
ช่วงนี้ฝนกำลังตกปล่อยๆ หาผักยาก โดยบาเซอร์ หัวงัวไว้ให้ครับ กินนำกัน หัวงัว ได้ทั้งลิ้น ได้ทั้งหนัง หาง อืม กระเทียมครับกระเทียม กระเทียมนี่เสริมสมรรถนะ นะครับร่างกาย มื้อนี้ก็ฝนตกปรอยๆจักหน่อย ครับ หาหยังบ่ทัน อืม กระเทียม
สมพอดีพอเลย
พอดีพอดี มีพริก พริกจิ้มพริกเข้าไป หยิบกินเลยเหรอ
โอ้ย กินไปก็จะเอาไป <laughs> เครื่องโตแล้ว
บ้า <laughs> ปลาอย่าง
บอนโนกระดาษทิชชู่ต้องไปเอากระดาษทิชชู่ให้
อืม เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อเอากระดาษทิชชู่แป๊บ มันแบบเสียพวง <laughs> เสียงหยำแข่งกัน
กินแข็งแค่พองหลด วางอยู่หม่องข้างมันนอนห้องของนอนเท่าน่ะ วัน พี่อาต้นหอมผักซีให้จักห้าบาทเนี่ย ต้นหอมผักซีหอมเปรย์ร่วมกันจังเน้หน่อยๆห้าบาท
อันนี้เป็นข่าลวกครับ ข่าลวก
กินเลยสิ หาเงินหาบาทไม่หันเลยนะ หาเงินหาบาทไม่หัน นี่ก็ที่เฮ็ดซุปให้เจ้ากินด้วยนี่
ข่าลวกโอ้ คลิปต่อไปกินซุปเดี๋ยวครับหาเงินหาบาทก่อน
นั่นก็
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเสียเวลาจักหน่อย
ซุปหางว่า
ใส่นอกบัดนี้
ไม่หันน่ะตั้งแต่ไต่
ซุปหางงัว ซุปหางงัว
หาเหรียญหา
เห็นแต่เหรียญสิบ
เหรียญหานี่ เออว่าไว้ เดี๋ยว
มาโซ้ยต่อ ต้องใช้แว่นมันหยิบบ่ถือ <laughs> อืม
โอ้แสบตาแสบตาเถา
ซุปมา อันนี้ก็ สะระแหน่ต้นไหมบ่ อืม มีหอดผักลวก
บอกว่าว่านได้กินบ่เบิด คิดอยากกินแก้วก็เลยตำ แก้วปลาแดก
อืม หนัง
แซ่บบ่
แซ่บครับ <laughs> นี่หนังมื้อนี้ครับ แกงใส่ผักขี้เหล็กก็ได้ แซ่บ หนังงัว
เอาแค่หน้าบานมากก็ทำ เดี๋ยวที่ต้มท้องกิน
กระเทียม เสริม วัฒนะทางเพศเขาว่า อืม นี่จะสมุนไพรครับ ลวกข่า สุกแล้วครับสุกแล้ว แต่ถ้ากินสดๆนี่ก็แซ่บครับ อันนี้คือสุกครับ บักแข้งหรือบักเขือพวง เอาเงี้ยไว้ใช้จมมันปะ
กินโลดเรือไว้จักหน่อย เหลือแค่ว่า ผักชีจีนกับใบสะระใบเลื่อยใบใบใบเลื่อย เพราะว่าใส่เพราะว่าสิใส่ต้มให้กินเลย ใส่ซุป พอมึงเดี๋ยวก็สิอิ่มเขาเด้ หนังมันแห้งอืด อืม
แซ่บครับแซ่บ
โดนๆเด็กซื้อที่ให้กินทีนึง
โดนๆได้ได้กินที่นึง
ไม่ได้ซื้อ
หนังมันน่ะเก็บไว้ใส่แกงผักขี้เหล็กก็ได้ครับผม สุดยอด
ไม่ได้ซื้อดูปานนั้นเด้ ไฟบังคับก็ซื้อดอกได้ซื้อ
<laughs> ผู้ใดบังคับเจ้า
<laughs> คนมาขาย
ต้องเอานะวะจิ
อืม
ลูกค้าก็มากินนะพี่น้อง
เฮ็ดซุปให้กิน
แม่บ้านกับหัวใจเลยเอาไว้ให้ไปเลยจัดไปเลย แม่บ้านหัวใจจัดไปเลย <laughs> ถ้าแม่นผมอยู่บ้านถ้าว่าได้ไปงานครับเอาสดๆนี่มา และจิ้มซอยจุไปเลยแหละ
คนมึงอย่าคนมาละครับ
อัดเป็นคลิป ไปลง YouTube ลงช่อง ยายบาทสงสัยมีเบิ่งจะคนบอกกันนะ
ว่ามันได้สุด
ว่าท่านในลงนะอัดคลิปไว้ ได้ตอบคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยครับ คลิปนี้ตัดเรียกกันนาซี มือมือฮื้อก็ได้เบิ่งกันแหละครับ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่สิบ
สิบสิบสาม
ประมาณ สิบเอ็ดสิบสองก็ได้เบิ่งครับคลิปนี้ เมื่อวานก็เลยอัดไว้ให้พี่น้องเบิ่งกันนะ บ่เคยว่างปานใด อืม พริกจิ้มพริก
ผัก
มีผักชีมีใบเลื่อยครับ อันนี้ ใบเลื่อยใส่กับข้าวครับ ไปตัดไม้บ่ได้ ใส่กับข้าวกินอย่างเดียว <laughs> คือบ่ใบเลื่อย
เอาไปให้ลูก เอาก็บ่ยกอ่ะ ให้ลูกชาย
จวดคอจากบาดจากมาจากค่ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อืมแซ่บครับ น้ำเนี่ย
ครับยัง
สารคามน้ำบ่ต้องครับแต่ว่าผมนี่ต้องกินน้ำละลายเจือจาง <laughs> อืมสุดยอด อันนี้ข่าข่า ข่าลวก อืม
เอาให้ลูกนะเถอะ ให้ลูกชายเอ้ยไอ้หนูออกมาอย่างลูก
ทำความสะอาดฟันด้วยกระดูกงัว
นั่ง นั่งห่างมัน
แม่บ้านนั่งอยู่ข้างๆครับ เพิ่นเป็นคนเฮ็ดนะ พ่อบ้านนั่ง กินอย่างเดียวแซ่บครับสุดยอด อบอุ่น หนังวัว
บอกว่าต้องกินข้าวแล้วมันกินกระดูกบุเป็นโลหรอ
แล้วแต่ผู้มักครับ มักดิบกินดิบมักสุกกินสุก อาหารมักกินเท่าใดก็กินนะครับ แล้วแต่ผู้มักกัน
ตักหั่นไว้กวงต้ม
มื้อนี้เป็นกิบ กินพอหายอยากซื่อๆครับ กินพอหายอยากให้พี่น้องปองปายได้ อยากนำกันครับ
จนอิ่มหมดแล้ว
ฮะ
กินจนอิ่ม
อืม เลี้ยงก็
กินจนอิ่ม
กิน
อันนี้ให้เพิ่นเบิ่งได้เฮ้ยเนี่ย
ฮะ
โอ้อ้วน
เอาไปล้างได้
อืม
อืม
บ่เป็นหยังหนัง
อืม นี่ครับมาอีกแล้ว จำเลย
ดูล่างนี่
อือ
นี่ต้มไว้ เวลาไปยังไปยังลูกไปยัง ลูกสาว เราจะหั่นเราต้ม ต้มเนื้อไว้ก็ เอามึงกินสำนักก็อิ่มแล้วล่ะ เอาว่าใส่ปากเด้อ
ไม่ได้ตักเขา
อือ ลูกก็หิว มันคือเขาเลยมาอยู่ท้อง
แดดเริ่มออกแล้ว
ออกแล้วมันสิเฮ็ดเวียกบ่
พอดีเลย แดดเริ่มออกแล้วครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเนาะฝนตกใส่สงกรานต์พอดี ฝนตกใส่สงกรานต์พอดี อืมเอาบักนาวใส่จังหวะ
น้ำนี่เด้เถา เต็มอยู่
น้ำจิ้มน้ำจิ้มแห้ง
โอ้ห่อนว่ะเปิดพัดลมเลยนะ ห่อนบ่เจ้า ไปคือห่อนแท้ มื้ออื่นค่อยแกงขี้เหล็กมาเถอะ
อืม เก็บยอดผักขี้เหล็กมาแกง
แกงใส่หนัง
แกงผักขี้เหล็กนี่
ทำไป
ใส่หนังหมูนี่ครับ
หลาย
มันมี แต่ละภาคแกงสิบ่คือกันครับ แต่ว่า แกงลาวแกงไทยแกงไทยใส่กะทิ แกงลาวไม่ใส่กะทิ แกงธรรมดาใส่หนังวัว แกงสกลตำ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 ผักขี้เหล็ก นะครับ มันแล้วแต่ละพื้นบ้านเขาทำแต่ว่า อร่อยนะครับขึ้นชื่อว่าผัก ถ้าคนชอบผักเด็ก เนาะแถว
อืม
อืมโอ้ เออ
อันนี้เอาไว้จะใส่ต้มจะแพงเขาแต่ว่ามันมีถุงอยู่ถุงเก่ามี อืม ใส่สำนีกับพ่อมันหลายแล้วเนาะ
ได้ครับ
อืม นี่ก็หลายเด้เขา
อืม
อันนี้ต้มกระโดดก่อน เนาะนี่ก็หลายเนาะ อืมแซ่บแท้
อืม พริก
มาตามมือเนี่ยกินเต็มตู้ ไป น่ะกินพวกเนี้ยหนังมันน่ะแซ่บอยู่เด้ น้ำคือบ่มีว่ะเถา
ปลาอยากจักหน่อย
อืม
กระเทียมเสริมวัฒนทางเพศวัฒน <laughs>
ลูกอ้วนไปแม่ หนู ยังหนูเด่น หนู เพื่อนเดี๋ยว โอ้
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวพ้อกันใหม่นะครับ กินพอให้กินพอหายอยาก อีสานพื้นบ้านเราครับ เพราะว่าแบตสิเบิด ครับ เดี๋ยวแบตต่อ
ไปรอใส่มาลูกรอใส่มาลูกสาว
ครับ คลิปหน้า
สาวหลารอใส่มาลูกสาวหลา
ขอให้พี่น้องไปรักษาสุขภาพนะครับฝนตกห้ำตกเล่นกันรักษาสุขภาพฝนตกเส้นหน้าสงกรานต์นะครับ เหตุการณ์ในงานกับขับรถกันระวังด้วยครับเด้อ นะคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ